แนะนำเตาปิ้งย่างไฟฟ้าครับผมได้ทั้งแบบปิ้งย่างแล้วก็มีหม้อทอดในตัวนะครับ สามารถเป็นแบบหม้อชาบูแบบก็ได้ ต้มก็ได้ทอดก็ได้ที่หม้อตรงนี้นะครับ มีฝาปิดให้ด้วยครับผมเป็นแบบแก้วเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เอาไว้ปิ้งย่างนะปิ้งย่างหมูเนื้อหมูอะไรนะครับ ปิ้งผักปิ้งเห็ดก็ได้ท่านผู้ชม คุ้มค่ามากๆเพราะว่าใช้ปลั๊กไฟบ้านนะครับ แล้วก็กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ยี่ห้อ Gaabor นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีมาตรฐาน มอกเป็นที่เรียบร้อยปลอดภัยใช้งานได้ดีอย่างแน่นอนครับ มีคู่มือการใช้งานด้วยครับผมสามารถปรับระดับไฟฟ้าความร้อนได้ด้วยครับ มีถึง ห้า ระดับด้วยกันท่านผู้ชมดูสิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้หมุนปรับความร้อนได้นะครับ นี่มีปุ่มเดียวปรับได้ทั้งแผงเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของต้ม อันนี้ก็ปิ้งย่าง หรือว่าหม้อปิ้งย่างไฟฟ้า จะเป็นชาบูก็ได้ จะเอาทอดก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ ได้ใส่น้ำมันก็ได้ ใส่น้ำเปล่าก็ได้ เป็นหม้อต้มก็ได้ หม้อทอดก็ได้